ถ้าผมได้ทำงานในญี่ปุ่นเป็นเหมือนรุ่นพี่เหล่านั้นก็คงจะดีนะครับ
อย่างไรก็ตาม ยังมีคนที่ประสบปัญหาก่อนมาญี่ปุ่น และมีบางคนเจอปัญหาหลังเริ่มทำงานที่ญี่ปุ่นด้วย บางคนยังบอกด้วยว่า วัฒนธรรมญี่ปุ่นและการสื่อสารภาษาญี่ปุ่นนั้นยาก
มีหลายอย่างที่เราควรต้องระวังสินะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันว่ามีปัญหาอะไรบ้าง หากคุณกำลังคิดเกี่ยวกับการฝึกงานด้านเทคนิค การเลือกตัวแทนจัดหางานเป็นสิ่งสำคัญมาก โปรดเลือกอย่างระมัดระวัง เมื่ออยากไปญี่ปุ่น เพื่อฝึกงานด้านเทคนิคที่ญี่ปุ่น บางครั้งจะรับคำแนะนำเรื่องตัวแทนจัดหางานจากคนรู้จัก อย่างไรก็ตาม คุณอาจถูกเรียกเก็บเงินในจำนวนที่สูงกว่าที่คุณควรจะจ่ายกับตัวแทนจัดหางานอื่น ส่วนมากเป็นค่าธรรมเนียม รวมค่าคอมมิชชั่นที่ตัวแทนจัดหางานจ่ายให้กับบุคคลที่ช่วยแนะนำ ผู้ที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นดังกล่าวจากการแนะนำบริการให้เรียกว่าโบรกเกอร์หรือนายหน้า แต่ละประเทศจะมีกฎเกณฑ์กำหนดจำนวนเงินสูงสุดที่อนุญาตให้จ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่น อย่าลืมตรวจสอบกฎดังกล่าวอย่างรอบคอบด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจัดหางานจำนวนมากที่ให้ผู้ฝึกงานด้านเทคนิคจ่ายค่าเงินประกันก่อนเดินทางไปญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม ห้ามตัวแทนจัดหางานรับเงินประกัน นี่คือตารางที่สรุปค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้กับตัวแทนจัดหางานและค่าธรรมเนียมที่โอนแล้ว อย่างที่เห็นค่าใช้จ่ายของแต่ละตัวแทนจัดหางานแตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับแต่ละที่ อย่างไรก็ตาม การจ่ายค่าธรรมเนียมที่แพงไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ทำงานในบริษัทที่ดี ได้รับการศึกษาภาษาญี่ปุ่นที่ดี ได้รับบริการหรือการดูแลเอาใจใส่ที่ดีหลังจากที่ไปญี่ปุ่นแล้ว จำนวนเงินและคุณภาพของการศึกษาภาษาญี่ปุ่นนั้นแตกต่างกันไปในแต่ละตัวแทนจัดหางาน ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อใจการแนะนำจากคนรู้จักเพียงอย่างเดียว ควรพิจารณาเลือกและตรวจสอบตัวแทนจัดหางานด้วยตัวเอง เริ่มต้นด้วยการไปที่เว็บไซต์ Organization for Technical Internal Training หรือ OTIT และตรวจสอบดูว่าเป็นตัวแทนจัดหางานอย่างเป็นทางการจริงหรือไม่ คุณยังสามารถตรวจสอบข้อมูลปากต่อปากของผู้ฝึกงานในอดีต หรือดูเว็บไซต์การศึกษาที่ดำเนินการ โดยองค์กรที่เชื่อถือได้ เป็นตัวช่วยตัดสินใจเลือกตัวแทนจัดหางาน บางคนประสบปัญหาตั้งแต่เริ่มทำงานในญี่ปุ่น ชาวต่างชาติที่ทำงานในญี่ปุ่น ควรได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของญี่ปุ่น แต่ก็ยังมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นเช่นกัน คุณเฮียนเป็นผู้ฝึกงานด้านเทคนิคที่ KS Factory ซึ่งเย็บเสื้อผ้า เธอเคยมีปัญหากับสถานที่ฝึกงานแห่งแรก
ก่อนมาญี่ปุ่นเขาบอกว่างานที่ทำจะเป็นการผลิตเสื้อเชิ้ตเนาะเสื้อผ้าสตรีแล้วก็เสื้อผ้าเด็ก แต่พอมาทำงานที่บริษัทจริงๆมันคืองานถักเสื้อค่ะ ฉันไม่เคยถักเสื้อมาก่อน ฉันจึงต้องเรียนรู้วิธีถักตั้งแต่เริ่มต้น แล้วเวลาเลิกงานคือ 5 โมงเย็นน่ะ ประธานให้ฉันทำงานล่วงเวลาถึง 1 ทุ่มทุกวันเพื่อเรียนรู้มัน ฉันทำโอทีในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย แต่ว่าฉันไม่ได้โอที ตอนแรกฉันคิดว่ามันถูกต้องแล้วที่ฉันจะต้องเรียนรู้อย่างหนัก แต่ผ่านมา 2-3 เดือน สถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่นานตัวแทนจัดหางานจากเวียดนามก็เดินทางมาญี่ปุ่น เขาบอกว่าบริษัทแจ้งว่าไม่ต้องการคุณแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะ ฉันก็ตกใจค่ะ ทำงานอยู่ดีๆ จู่ๆบริษัทก็บอกว่าเขาไม่ต้องการคุณแล้วอ่ะ
คุณเฮียนต้องการเรียนรู้ทักษะภาษาญี่ปุ่นและให้การศึกษาที่ดีแก่ลูกสาว เธอจึงปฏิเสธที่จะกลับไปเวียดนามและปรึกษากับองค์กรกำกับดูแล อย่างไรก็ตาม ปัญหาต่างๆไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นเธอจึงขอความช่วยเหลือจากองค์กรสนับสนุนช่วยจัดทำรายงาน และส่งเรื่องขอให้โอทิสดูแล โอทิสให้การคุ้มครองแก่คุณเฮียน และค้นหาสถานที่ฝึกงานอื่นภายใต้องค์กรกำกับดูแลรายใหม่ หลังจากเอาชนะปัญหาได้ คุณเฮียนได้เข้าฝึกงานที่ KS Factory เธอบอกว่าตอนนี้เธอได้รับการฝึกฝนอย่างสบายใจ
ขอขอบคุณโอทิสมากเลยค่ะ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ได้ร่วมงานกับที่ทำงานปัจจุบัน ที่บริษัทนี้ทุกคนใจดีมากเลย ตั้งแต่ประธานจนถึงหัวหน้างาน ตอนนี้ก็ทำงานได้อย่างสบายใจ เพราะว่าฉันคุ้นเคยกับงาน มีประสบการณ์ทำงานอันนี้อะค่ะ อย่าลืมศึกษาข้อมูลบริษัท แล้วก็องค์กรกำกับดูแลอย่างรอบคอบก่อนที่จะเดินทางมาที่ญี่ปุ่นนะคะ
เมื่อคุณมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือให้ปรึกษากับองค์กรกำกับดูแลหรือติดต่อตัวแทนจัดหางานของคุณโดยเร็วที่สุด หากไม่ได้ผล โปรดติดต่อหน่วยงานสาธารณะของญี่ปุ่น เช่น โอทิส หรือ เฟรส แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่สามารถแก้ไขได้ในทันที แต่บางครั้งสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณไม่ยอมแพ้และลองขอความช่วยเหลือจากองค์กรอื่น ทุกคนอาจกังวลมากเกี่ยวกับรายได้ที่คุณจะสามารถหาได้ในญี่ปุ่น ค่าใช้จ่ายที่ห้ามลืมเลยก็คือ 1. ค่าใช้จ่ายก่อนเดินทางมาญี่ปุ่น และ 2. ค่าครองชีพที่จะเกิดขึ้นในญี่ปุ่น เราได้รวบรวมบางกรณีของรุ่นพี่ที่ทำงานในญี่ปุ่นขึ้นมา กรุณาศึกษาเป็นตัวอย่าง จำนวนเงินที่คุณจะได้รับจริง จะเป็นเงินเดือนของคุณลบด้วยภาษีญี่ปุ่นและเบี้ยประกันสังคม ค่าใช้จ่ายรายเดือนได้แก่ ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าโทรศัพท์ และค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด หากคุณเป็นนักเรียนก็จะมีค่าเล่าเรียนด้วย ดูเผินๆ ค่าแรงในเมืองอาจจะดูมากกว่าค่าแรงในชนบทก็จริง แต่พื้นที่ชนบทก็มีข้อดีหลายอย่าง เช่น ค่าครองชีพต่ำและสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า ในญี่ปุ่นนั้นมีเพียงไม่กี่คนที่พูดหรือเข้าใจภาษาอังกฤษ ดังนั้นคุณจะต้องพยายามเรียนและพูดภาษาญี่ปุ่น คุณสามารถไปโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นในท้องถิ่นทุกสัปดาห์ หรือเรียนเองที่บ้านโดยใช้หนังสือเรียนและแอปพลิเคชัน เรามาดูเคล็ดลับในการเรียนภาษาญี่ปุ่นของรุ่นพี่กัน
อ๋อ ผมมักจะใช้อันนี้ครับ ตอนจำอักษรคันจิ ผมเล่นเกมในแอปเพื่อเรียนรู้ มันช่วยทำให้จำได้ครับ
ภาษาญี่ปุ่นที่เรียนที่โรงเรียนมันไม่ใช่ภาษาที่คนญี่ปุ่นทั่วไปพูดนะคะ แต่ว่าฉันได้พูดคุยกับคนญี่ปุ่น ดังนั้นฉันจึงได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ
ในญี่ปุ่น การรู้จักรักษาเวลา การเข้าใจประเพณีทางสังคม อย่างเช่นการทักทายกัน ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน
สำคัญมากเลยนะครับ ที่เราจะต้องรู้วิธีการจัดการกับปัญหาในญี่ปุ่น อย่างปัญหาของตัวแทนจัดหางานต่างๆ
นอกจากนี้ควรจัดการเงินอย่างระมัดระวัง ศึกษาภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่น แล้วมามีประสบการณ์ดีๆในญี่ปุ่นกันค่ะ